สวัสดีค่ะ พบกับ คิดเช่นไอ ค่ะ วันนี้นะคะ ตันก็มีเมนูเค้กไมโครเวฟมาฝากกันค่ะ สูตรนี้ทำได้ง่ายๆนะคะ ใช้เวลาอบในไมโครเวฟเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานำไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ วันนี้ตันใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 1 นะคะ นำมาตีให้พอเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นบีบมะนาวลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 6 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเราจะคนให้น้ำตาลทรายและไข่ของเราเข้ากันดีค่ะ เอาแค่พอเข้ากันนะคะ ไม่ต้องให้น้ำตาลละลายค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เติมกลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นให้ใส่นมจืดลงไป 6 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับวันนี้ตันใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับใช้ตามที่มีได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ สำหรับกลิ่นวานิลานะคะ ก็จะช่วยทำให้ตัวเค้กของเรามีกลิ่นที่หอมยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยค่ะ ตัวน้ำมันนะคะ ไม่ลอยหรือว่าแยกแตกตัวออกมาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปกันค่ะ แป้งเค้ก 5 ช้อนโต๊ะ ผงโกโก้ 1 ช้อนโต๊ะ และผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนจนให้ตัวผงแป้งและผงโกโก้ของเราละลายนะคะ และเมื่อตัวส่วนผสมทั้งหมดของเราเข้ากันดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ เราจะใช้ไมโครเวฟนะคะ ด้วยความร้อนสูงสุดค่ะ แล้วก็จะใช้เวลาในการอบนะคะ อยู่ที่ 5 นาทีค่ะ หลังจากที่ครบเวลานะคะ ก็จะนำตัวเค้กของเราออกมานะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ สำหรับเค้กที่ได้ออกมานะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะมีฟองอากาศนะคะ อยู่ในระหว่างผิวของตัวเค้กแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ใช้เวลาอบแค่ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ หลังจากที่เค้กของเราเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวตันจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ในการแต่งหน้าค่ะ ใส่วิปปิ้งครีมนะคะ ไปประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ตะกร้อไฟฟ้าแบบมือถือนะคะ ตีด้วยความเร็วสูงค่ะ ภาชนะทุกอย่างนะคะจะต้องไม่มีความมันนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวหัวตะกร้อหรือว่าตัวภาชนะที่ใส่นะคะ มีความมันจะทำให้วิปปิ้งครีมของเราเนี่ยตีไม่ค่อยขึ้นค่ะ ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็ให้เติมตัวนมข้นหวานลงไปค่ะ แต่สำหรับตันเองไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ ตีจนให้ตัววิปปิ้งครีมมีลักษณะตั้งยอดแข็งแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ นำมาตกแต่งหน้าตาของเค้กของเรานะคะ ผิวเนื้อของเค้กนะคะที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ จะมีความแน่น จะไม่ได้เป็นเค้กที่ร่วนนะคะ แต่ว่ารสชาติการันตีได้เลยค่ะว่าอร่อยมากค่ะ บีบวิปปิ้งครีมลงไปนะคะ ตามความชอบของเราเลยค่ะ ชอบมากชอบน้อยใส่ได้ตามนั้นเลยค่ะ หลังจากที่ทาวิปปิ้งครีมลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตันก็จะโรยด้วยตัวเกล็ดน้ำตาลที่เป็นสีๆค่ะ จากนั้นก็จะตกแต่งหน้าตาด้วยตัวเยลลี่อีกนิดนึงค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับตัวเค้กไมโครเวฟนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มีวัสดุอุปกรณ์ ไม่สะดวกที่จะทำเค้กนึ่งเค้กหม้อหุงข้าวหรือเค้กกระทะ ก็ลองนำเค้กไมโครเวฟไปทำดูนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าอร่อยแน่นอนค่ะ แต่ว่าเนื้อเค้กที่ได้นะคะ ก็จะแตกต่างออกไปจากเค้กแบบอื่นนะคะ ตัวเนื้อเค้กจะมีความแน่น แต่ก็มีรสชาติที่อร่อยค่ะ จะไม่ได้นุ่มฟูเหมือนการอบด้วยวิธีอื่นนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็สามารถนำไปลองทำดูได้ค่ะ เช่นเดิมค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ตันจะสรุปวัตถุดิบที่ใช้ไว้ให้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว